เห็นเมื่อกี้โทรมาบอกว่าจะถึงแล้วอะค่ะ ก็เลยให้นาวมายืนรอ แต่ยังไม่เห็นวี่แววรถพี่ต้นเลยอะคุณพิมพ์
หรอคะแล้วคุณต้นเขาจะมาถูกไหมคะเนี่ย
ค่ะ ถูกสิคะพี่ต้นของนาเขาฉลาดแล้วก็หล่อที่สุดในโลกเลยค่ะ
คุณนาเป็นไรมากหรือเปล่าคะเนี่ยเห็นยืนบิดไปมาอย่างนี้
อ๋อคือ นา เป็นโรคกลั้นปัสสาวะไม่ได้อะคุณพิมพ์แต่พอดีเมื่อกี้พี่ต้นโทรมาบอกให้ออกมายืนรอนะก็เลยรีบออกมาไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยอะค่ะ ยังไง ฝากของไว้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวนาจะรีบมา
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ย
โหอะไรครับเนี่ยเบรกไม่ทันทำไงครับเนี่ย
คุณนั่นแหละขับรถไงอ่ะดูคนบ้างสิโอ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ดอกไม้ไม่ว่ากลิ่นหอมเย้ายวนแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหวไปได้ก็เพราะฉันมีเธอที่หอมกว่า
ต้น
เธอที่ทำให้ฉันใจสั่นไหว
พิม
ที่มีความ
ไม่เจอกันนานเลยนะ พิมสบายดีไหม
ดีจ้ะแล้วต้นล่ะสบายดีไหม
สบายดี ไม่เจอกันตั้งนานต้นเกือบขับรถชนพิมพ์ซะแล้วนะเนี่ย
พี่ต้น นี่ พี่ต้นกับคุณพิมพ์รู้จักกันด้วยเหรอคะ
คือเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยอะจ้ะ เนี่ยเมื่อกี้พี่ขับรถมาเกือบชนพิมพ์เขาแล้วนะเนี่ย
พี่ต้นนะบอกกี่ครั้งแล้วคะไม่ให้พี่ต้นขับรถเร็วอ่ะ
จ้าต่อไปนี้พี่จะไม่ขับรถเร็วแล้วจ้ะ
น่ารัก เนี่ยค่ะพี่ต้นน่ารักแบบนี้นาถึงได้รักพี่ต้นที่สุดในโลกไงคะ
จ้า
พี่ต้นคะไม่ได้ยินที่นาพูดเหรอคะนาบอกว่านารักพี่ต้นที่สุดในโลกไงคะ
อ๋อพี่ต้นก็รักนาที่สุดในโลกเลยจ้ะ
กลับที นี่แต่พี่ต้นรู้หรือยังคะว่าคุณพิมพ์จะเป็นคนที่มาจัดงานแต่งงานให้เรา
ไม่ต้องห่วงนะคะ พิมจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โอ้โอ้ความรักบางก็ดูคึกคักบางก็ดูวุ่นวายความรักมันมีหลากหลายฉันต้องเปี่ยมล้นและมีเหตุผลมากกว่าหัวใจ
พี่ต้นค่ะคุณพิมพ์อ่ะเขาน่ารักดีนะคะ พี่ต้น พี่ต้น พี่ต้น
อุ้ย ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะนาจ๊ะ
เหม่อไปไหนอะคะ
โอ้ เปล่าไม่ได้เมิด
นาบอกแล้วใช่ไหมคะว่านาไม่ชอบให้พี่ต้นเหม่ออะเพราะว่าเราพี่ต้นเหม่อมันเหมือนแบบพี่ต้นตายแล้วอะ
อุ้ย ยังไม่ตายจ้ะนะนี่ยังเป็นอยู่นี่โอ้จับดูได้เลยนี่ยังเป็นอยู่เป็นอะไรมากโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
อ๋อโอเค ค่อยชั่วหน่อย
ว่าไงจ๊ะเมื่อกี้
อ๋อคือนาตอบกำลังบอกว่าคุณพิมพ์อ่ะเขาน่ารักดีนะคะแต่ทำไมพี่ต้นไม่เห็นเคยพูดถึงเพื่อนคนนี้เลยล่ะคะ
อ๋อคุณพิมพ์เหรอครับสมัยเรียนก็เจอกันบ่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ
สนิทกันมากแค่ไหนในต้น
โอ้โห คุณแม่ครับ
สนิทแค่ไหน
สนิทครับคุณแม่ครับก็สนิทครับ
แต่ว่าสนิทกัน สนิทกันมากแค่ไหนบอกคุณหญิงแม่มาเดี๋ยวนี้นะ ว้ายตายแล้ว
อุ้ย
คงไม่ใช่แฟนเก่านะ ตายแล้วแล้วถ้าเป็นแฟนเก่าล่ะรุ่นแฟนเก่าที่แฟนใหม่รุ่นแฟนเก่าที่แฟนใหม่โอ้ยคุณหญิงแม่ว่ามันต้องยกแน่ๆเลยล่ะ ว้ายตายแล้วคุณลูกขาแล้วถ้าแฟนเก่ามันตายไปมันก็ต้องมาหลอกหลอนพวกเราอย่างในหนังไงลูกอย่างในหนังไง
คุณหญิงแม่ค่ะคุณหญิงแม่ก็ว่าไปค่ะ แต่
ว้าย
สนิทแค่ไหนคะพี่ต้นบอกนามาเดี๋ยวนี้นะคะ
ก็แบบสนิทแบบไปไหนกันเป็นกลุ่มๆครับน้องนาครับใจเย็นๆนะครับคือเหมือนกับไปไหนก็ไปด้วยกันหมดแต่ว่าถ่ายรูปออกมาติดอยู่แค่2คนอะไรอย่างเงี้ยทุกทีเลยครับเหมือนอารมณ์ดาราแบบที่น้องนาชอบอ่านหนังสือดาราไงครับเป็นแบบนั้นนะครับ ใจเย็นนะครับ
แต่
กลับไปก่อนครับ
ทำไม
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนะ
พี่ ต้นยิ่งอธิบายนายิ่งงง โอ๊ยคุณหญิงแม่ค่ะน่าปวดหัวไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้ตายแล้วโอ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับ
้ไม่เป็นไรนะลูกนะใจเย็นๆนะคะคุณหญิงแม่ว่าแบบมันก็ดีเหมือนกันนะคะว่าเราจะได้ทำงานได้ดีขึ้นไงลูกรู้จักกันแล้วอ่ะเนาะเนาะเนาะลูกเนาะ
ถูกของคุณหญิงแม่นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ๊ยนายต้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
แฟนเก่าพี่พิมพ์หล่อไหมคะ
หล่อไม่หล่อไม่รู้ ตีตีขาวขาวสไตล์เกาหลีเลยแหละ ขายภาพเป็นพวกแบบ ช่างวาดรูปอะแล้วภาพก็ขายแพงมาก
อย่างนี้ก็แสดงว่าก็ต้องรวยอะสิคะ
เออ
รวยหรือเปล่าเนี่ยนะพ่อแม่เนี่ยรวยมากอะ
หืมแสดงว่าทั้งหล่อ ทั้งรวย ทั้งดังด้วย แล้วอย่างนี้พี่พิมพ์เลิกไปทำไมอะคะ
ก็บอกแล้วไงมันนานแล้วจำไม่ได้แล้ว
ใครจะไปเชื่อว่าจำไม่ได้ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าเลิกทำไมอะอยากรู้
ก็บอกแล้วว่าจำไม่ได้
ไม่เชื่อหรอกว่าจำไม่ได้อะพี่พิมพ์บอกมาเหอะทุกคนรู้เรื่องหมดเลยมีนิสาไม่รู้อยู่คนเดียวเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องเห็นเปล่าอ่ะ
สมองกวงลืมไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ ยพี่พิมพ์น้องไม่เชื่อบอกมาเดี๋ยวนี้เลยเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่เอาเลิกแกล้งพี่พิมพ์เขาได้แล้ว
โอ้ยก็นิสาอยากรู้อ่ะบอกเลยนะ เล่าให้ฟังหน่อยดิ ย้อนก็ได้เล่าให้ฟังหน่อยดิเขาเลิกกันทำไมอ่ะ
เอาพี่ไม่ได้คบด้วยจะรู้ได้ไงเรา
อ้าว อ้าว
พี่ไม่รู้
อ้าว
ไปถามเขาดิ
เอาเบอร์มา อุ้ย เดี๋ยวโทรถามเลยอยากรู้มาก
จะดีเหรอจ๊ะ
จะเล่ามาเลยนะเธอ
พี่สาวชุดนี้นะ แล้วก็เอาผ้าพันคอผืนนี้โอเค
ผืนนี้ไม่ได้
เฮ้ยต้องเป็นแฟนสมัยมหาวิทยาลัยแน่นอนเลยค่ะ
หรือว่าพิมพ์ยังรักเขาอยู่ ประมาณว่าฐานภูเขาไฟเก่า มันจะกลับมาลุกอีกครั้งหนึ่ง
บัวลอยแล้วลูกทำอะไรกับครูเนี่ย
พี่ต้นแน่ใจนะคะ ว่าหมดเรื่องที่จะบอกนาแล้วอะ
ไม่มีจ้ะไม่มีแล้วจ้ะ อุ้ยอุ้ย
แล้วเรื่องของคุณพิมพ์ล่ะคะ ไม่มีที่จะบอกนาเมื่อกี้
โอ้โอ้โอ้ความรักบางก็ดูคึกคักบางก็ดูวุ่นวายความรักมันมีหลากหลายปะปนกันไปตามสไตล์อารมณ์ รักฉันต้องเปี่ยมล้นและมีเหตุผลมากกว่าหัวใจ รักไม่ใช่เรื่องง่ายๆประเพณีไทยสอนไว้สั่งสม